สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้มาพบมาพ้อกับเจ๊ทอยายทอนนะคะ หายไปหลาย บ่ได้เฮ็ดคลิปเลยจ้ะ คือว่าเป็นไข้อะจ้า มาพบสวนเด้อจ้า สวนกะ โอ้โห ปล่อยทิ้งรกหมดเลยจ้ะ กล้วยนี่ออกหลายเลยจ้ะเด้อ กล้วย มะม่วง มะม่วงก็เริ่มจะออกหลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ออกช่อน้อยๆ แต่ว่าสิติดดีเด้อจ้ะ มะม่วงแก้วขมิ้นนี่ เหลือแต่อันเนี้ย น้ำดอกไม้สีทองนี่ อยากบ่ค่อยเป็นหน่วยเลยจ้ะ บ่คือเลย ได้กล้วยนาคมานำจ้า พู้น โอ้ รู้สึกว่าสวนสิเริ่มรก บ่ทรงเลย มะม่วงเบาก็บ่ทันออกดอกเด้อจ้ะ เบาใต้ โอ้โห เสียเลยนี่ บักเขียบข่อยอุตส่าห์เฮ็ดนอกฤดู เน่าหมดเลย ทันได้ห่อ หนอนเล่นจ้ะ โอ้ หนอนเล่นคักเลยนี่ เจาะเกือบทุกหน่วยเลยตัวนี้ นี่คือเกษตร ทุรักทุเล ต้องได้กลับมาห่อแล้วจ้ะนี่ เขือเทศก็กำลังขึ้นเด้อจ้ะ ฝรั่ง ฝรั่ง โอ้ย บ่ได้ ปล่อยทิ้งนานเลยจ้ะ เจ้าของบ่ม่วนนะจ้ะ กล้วยนาค อื้อหือ รู้สึกสิรกเด้อจ้ะเด้อนี่ ฝรั่งก็เริ่มออกหลายจนว่านั่น ผักเสี้ยน โผผักเสี้ยนก่อนจ้ะ ให้มันมีซุอย่าง หน่อไม้ รกมากเลย บักสีดา เก็บขายไปแล้วจ้ะ หลายชุด เกือบหมดแล้ว เหลือนิดหน่อย เหลือนิดๆ หน่อยๆ นะคะ แดดจ้าแล้ว ทุ่งห่อฝรั่งก็หมดแล้ว โอ้ ละมุดก็สวยมาเลคือสาลี่เพิ่นว่านี่แหละ ถืกตัวอีกบ่ล่ะ ถืกตัวไปละต้นหนึ่งจ้ะ ซื้อมาน่ะ จ้า นี่ก็มะเขียบกับฟ้าเขียวเกษตรสอง โอ้ หน่วยงามอยู่จ้ะ เริ่มออกแล้ว ยังทันได้มาห่อหลายเลย ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งจ้า โอ้ย คาแต่บ่สำบายจ้า สวนฮกเลย บ่คือเลยล่ะจ้ะ บ่แตกยอดเลยนี่ มะม่วงก็คือจั่งบ่แตกขนออกเลยนี่จ้ะ สารพัดละเพเด้อค่ะเด้อ สวนหลังบ้านเกษตรพอกระเทินเด้อจ้ะ เกษตรพอกระเทิน ปลูกทุกชนิด รวมทุกอย่างเลยจ้ะ เน่าแล้ว มะเขียบนี่บ่ไหวเลย เฮ็ดนอกฤดูบ่ได้เลยนี่ หนอนเล่นเร็วจ้ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็กล้วยเล็บมือนางนะคะ เยอะแยะนะคะ สวนกำลังงาม แต่งกิ่งมะเขียบไว้จ้ะนี่ กล้วยเล็บมือนางจ้า อย่าลืมฝากติดตามหน่อยเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อทุกคน ช่องน้อยๆ นี่แหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ